เปิดภาพมากับที่นอนสีชมพูโองตรงนอนรับคักปันยัง ยังอันนี้กินอิ่มแล้ว โทรหาเลย โอ้สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน
เบิ่งแม่เขาเฮ็ดหยัง
บ่ เฮ็ดหยังอะพากันเฮ็ดหยัง เฮีย
ยังเฮียน่ะ
โทรศัพท์เฮียใช่บ่
แต่เช้าเฮียตกอยู่สวนนี่ แต่จักตกวันไหนมันหยา
ต้องให้หน้าให้หน้า ลบออกไปลูกเนี่ย
บ่อยู่สวนนี่เป็นนั่นแหละ
เบอร์ให้เลยก็ใบ
เฮ้ย
หายังไม่เห็นนะโทรศัพท์ป้านะ คือป้าอยู่บนต้นไม่โตห้องนะ
ป้าตื่นไม่ตีหลังป้าเลยแล้ว
บ่ได้มีโต๊ะเลย
นี่ยังไม่ได้บายโทรศัพท์มันนี่ออกมากับป้าเลย
ยังตื่นหน่อยมันจักทรายไม่ใช่
ไปหาโทรศัพท์เลยลูก
เรียกหาโทรศัพท์ด้วยนะ
จะบายดีปะลุงกันลูก
ไปไปแล้ว
กินยังนะ โทรศัพท์เจ้าบ่
โทรศัพท์กูได้
ไปแล้ว
เพิ่นจะไปโทรหาโทรศัพท์เพิ่น
ถ้ามีปกพกอีกแล้ว
บ่นะเราบ่ได้นอนดินอยู่นี่
ตกแล้ว เราเคยไว้ในสั้น เล่นแล้วซับเป็นปะ
เออเด้เขารออยู่ <laughs> เออ
กันละมานี่
เออถ้าเราเห็นนี่ก็แพงนะเฮ้ยสตาแล้วอะไร ใช่ ใช่มายังก็ข้ามมือได้นี่ โดยไป กินยังพากันกินยังเชียวอยู่สบายอาบน้ำได้รถ พึกพึกอยู่ผู้ผู้กินน้ำ กินน้ำอิ่มแล้วก็มีผู้
ไปแล้วมันคาน่ะ
ออกเอารถถีบออกลูกหละอะไร
โอ้ยพาลงพาลง
อุ้ย ตุย
มันข้างจัก
พิง
หลีแน่นะ
พิงพิงโอ้ยหัวชนกันเลยเนาะ <laughs> พิงเอ็ม ทูจ้าก่อน ทูจ้าดู โอ้ยตุยเอ้ย <laughs> อันนี้ก็แม่นแควเพิ่น กินยังไง อ้าหมุนดิน หมุนดินควบกัน กองไอ้สารอันนี้ กองทุเรียนบ่
สบาย
นี่ละ
สบาย สบาย
ฮะ
มันเกิดไม่อ้วน
ของจริงมา
คนน้อย
มีหนังโทรศัพท์
เออกระเป๋าเนี่ย เฮ้ย
หน้ากระเป๋าตู้น่ะ หลังอยู่ในเป็นไง
ฟังเสียงดูบิว เห็ดหัวน้องก็ลงนะ
แล้วเห็นบ้านโทรศัพท์น่ะ
ก็คือหลังไว้โทรหลังอยู่
มาแล้วหาโทรศัพท์อะไร
ไปกินยัง
โอ้ก็คุณน่ะก็หาหมด
สบายดี
มามา
อ่า มันดินมันดินครบแค่ค่ะ
พิงมาเลยมามี่
มีเวลาไหม
ไป พิงบ่ ปุยละพิง
เอารถไฟออกมาตัวใหญ่ไหมพาสอนจุ๊บเนี่ย
เออ
น้องคนนึงเคยคนชุกหนังเนี่ยมัน
เออชนชนเอาไหมป้าเดี๋ยวเดี๋ยวละเดี๋ยว
แม่ก็ยืนเฉยอะ
บิวครับบิว หาโทรศัพท์โทรศัพท์เฮียบ่ รถไฟชมารถเต่าแพ้
ทำตาเตี้ยปะ
ว่ารถเต่าที่เพชรให้บ่ได้บ่ ใช่บ่
มีป่ะน่ะ
อ๋อเนาะอาบน้ำแล้วก็ฮ้อนก็ อาบน้ำอุ่นไผกิน
แต่มีแต่อาบน้ำได้มีเกาหอมก็
ไผกินยกโป้
จะเห็นตั้งไว้แต่เว้น
บ่แล้วบ่นี่
เบาอะไรก็ดีเล็กน้อยเป่าแซวแซว
เค้ก
แต่คนก็โอเคนี่สี่คน
สี่ว่า สามแล้วว่า
สี่
สี่ไผ
เอาน้องไซ อีบิวน้องบิว
เออเป็นได้เนาะ เนี่ยเนี่ยเออเอาอย่างเออแล้วยินอยู่เหือนกัน
ว่าจะเบาเอบิวว่าจะออกบิว แล้วก็ตีบแล้วก็บีเอ็ม
ตีบทูยูลูกเอาตบมือ
สุดท้ายน้ำลายน้ำลายเต็มเค้ก
สบายดีปะ หึ
ไปไปไหมคิ
ไอ้จู๊บเหมือนขี้ มาโดนจะได้บ่เอาแล้วน้องเอามามามาคีมน้องได้บัดนี้ อะไร อยู่เอามาได้นี่ก็เหมือนขี้
จกหัวหลังแล้วฉันจะเชื่อเฮ้ยอ้างามแท้
นี่ลูกล่ะ
คักแท้ นั่นในพุงน่ะพุงบูบูน่ะ
โป้โป้ขอแม่ก่อน
บอบอลูกหลาน
แม่บอกว่านู่นู่อ่ะ
หนาหาสิกินน่ะ บ่ได้ บ่ได้บ่มีอันขาย
ว่าจักสหาโลเนาะ
หมอแรงบิวยังบ่ได้หอนที่ซาโลนะ
สิบสามบ่
โป้แน่ ขอแม่ ไปกินบ่อย
กินกันไล่แต่มาซักจุบไปบ่
สักจุ๊บไปค่ะ
ไปบ่
กินยาป่ะจ๊ะกินยาเนาะ เนาะ เนาะ
กิน
บ่
หืม
หืม
เกือบไปได้
ยกไว้จู
ใช่กระบอกนะ
บอกเกือบอันหัดสุดมันนะ
อ่า โอ้ยหยาดกันเอ้ามุนน่ะเนาะ กินเค้กก่อนเด้อ
อ้าวเป่าเค้กเป่าเค้ก
บิวมาบิว บิว
พิงพิงเป่าเค้กพิง มาดูมาดู
โอ้ยโอ้ยยังน่ะยังน่ะโอ้ยยังน่ะเย็นเย็นเย็น โอ้โอ้ โอ๊ยโอ๊ยโอ้ยตุย
อยู่อยู่
ตุยเอ้ยเฮ้ย
ปลาเค้กปลาเค้กดิฉันหันมาแน่
โอ้ย
เอ็มแมวแมว
แต่แต่ที่พาเมื่อแล้วใช่
อืมไปเลยมึงอ่ะไปเลย
แล้วทูยูเนี่ยทูยูใส่ใส่
อู้ตามกันสิอ่าบิวบิว
บิวมาเป่าทูยูพี่บิวเป่าเค้กเป่าเค้ก
มาเห็นได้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 
ไปป้าป้าคุณใจ
เฮ้ยเฮ้ยจะเป่าหรือเป่าเค้กนะ
เอ็มกับพิงค์แบบนี้
Birthday to you
ไปใช่ไปเลยใช่
เป่าได้ไหม
เอาเลยตบมือต้องร้องเพลงกันหน่อย
Happy birthday to you.
เมื่อก่อนเรา
มันเกิดไผ
ที่ทูยู
<laughs> มันเกิดไผโดนี่มันเกิดไผ
ว่าอย่าง มันเกิดใครเกิดป่าบ่
เฮ้ย
เฮ้
เอาใหม่เอาใหม่อีกเอาใหม่อีก
ย เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวนะ
ไปใช้มือไป
ตีกันในโซเชียลอยู่
ไปไปมึงว่าก้อนหนึ่งไป
ไปเลยไปเลย
วันเกิดเอื้อยทรายจักปีเอื้อยทรายนี่เป็ดบอกเก้า
สิบ
เน่นบ่สิประการนี่คือว่าเป็ด
ไหน
ไม่ใช่
บางคนได้สิบสิบปลายนะแล้วคนสูง
เฮ้ยนะโอ้
อะไรล่ะ
เคยจั่วสี่ห้าปีก็เสียนะบิว
ได้เลย
ไอ้ไปไหม
เห็นไหมเห็นไหม
ไปจับสองอันใช่
Happy birthday to you. เอ้ยเอ้ยเอ้ย Happy birthday to you.
เย้เอ๊ะเอ๊
เอ้ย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 
เฮ้เฮ้เฮ้ ฮู้ค่ะค่ะค่ะ to you
พอวันนี้พอเนาะ
อีกว่าอีกว่าเอ้ยใช่เอ้ยใช่จุดให้
ไอ้ชาจุดตุ้ยตุ้ยไปเลยไปเลย
เป่าเค้กว่าเชลอยู่ปะ
ต่ำ เอ้า
อืมเป่าเค้กแล้วบาดนี่
ว่าว่าเป่าเค้กแน่นี่ กุ้มค่าได้เค้กปอนเนี่ยไปจักน้ำลายไปจักเมียง
ใช่ใช่อยู่น้ำห้อง
เอออยู่แล้วใช่เลย
ไอ้ชายกับเมื่อแล้วล่ะไอ้ชายก็ยันพี่ปุยกินได้ไหมกินรู้แซ่บบ่มีอ้วนเห็ดหมูทานี่
เก็บเลยลูก
อืม
Happy
อ่ะ
เฮ้
birthday to you Happy birthday to you
เอายังมันเอายังมันเกิดไอ้ชายเอายังไอ้ชายนะอ่ะใช่มาคือขับรถเตะฮะเห็นว่าไปไปมือไอ้ชายแบบนี้
โอ้ เทียนเทียนพอลุงเพิ่มบ่
จะบ้าตรงไง
แม่นเนาะแม่นเนาะแม่นแน่เนาะ
ไปนะ
แม่นอยู่ก็เราคือบริเวณรถเตะ
เมื่อก็เด้อ
เอา
โดย
ทำไมทำไมทำไม
ไม่ต้องใช้นี่กันอีย่านเจ็บ
เฮ้ยเอ๊ะกินได้ก็ เฮ้ย โยไปโยไป
บิว แต่งค่ะคักบ่
กินเบิดใส่ลูกชิ้นนะใส่ มา อิ่มแล้วนี่โอ้ย อิ่มแล้วนี่ลูก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. เอาเปล่าเปล่าเปล่า อย่าซื้อมือดิ
เอ้ยเอาถึงมือเจะของแน่
เป็นสีนะ
จ้าเมื่อบันแล้ว
แม่ลูกมายังมายัง
เป่าเค้กปะ
มาเป่ามาเป่าเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
บ่ บ่
เอาพักพักพักเนาะ
ไม่อยากเป่า
ให้ให้พิงเป่าแล้วก็เอ้ยจูเอ้ยจูเป่าแล้วก็น้องพิงน้องพิงเป่าแล้วก็เอ้ยจูน้องเอ้ยจูสิได้ อืมตบมือให้น้องพิง
มาเป่า
เอาตบมือตบมือให้น้องพิง เก็บแล้วปะ
Happy birthday
เอ้ายังร้องเพลงอยู่กะ
จู๊ป่ะนี่
เอ้ยจูอันนี้
ไหน
โอ้เทียนอันสามดอกนี่กะ
คุ้มค่าอะไร
คุ้มดี
บ้าคุณ
อ่ะ อ่ะตบมือตบมือ
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
อ่ะเป่าไม่ลูกเป่าไม่น้องเอ็มเป่า เอ้
นั่งลงกัน
ทำไมไม่ โอ้ไปที่ห้องละเอ็มปี
ไปไหม ไปของคนพวก
ไปสิบอกไว้น่ะ
เอ็ม
เฮ็ดเฮ็ดไหลเฮ็ด
Happy birthday
อ่ะเป่า อ่ะให้น้อง
เอาเย็นเอาเย็น
เป่านี่
เป่าเน่ใช่ใช่น้องเป่าหนึ่ง
เปลี่ยนเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
เป่า เป่าเจีย
น้ำลาย
อุ้ย
คือปากดิ
โอ้
เป่าเค้กกินเลย
โอ้ โอ้มีอะไรเยอะเลย
ทำแล้วคุ้มค่านะ
ให้น้องพิงเป่ากัน น้องพิงเป่ากันลูก อ่ะเอ้ยจูนี่ เฮ้ย
เก็บเป่าแล้วเก็บเก็บ
เมียน้ำลายนี่ไม่ไม่แต่ชอบมือหัวน้องเอฟเน่ อ่ะเอ้ยจูอันนี้
เค้กได้ไหมเค้ก
เอ้ยจูอันนี้เอ้ยจู
พอแล้วพอแล้ว
No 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 อ่ะจูเค้ก
กินเลย
กินเค้กกันกินเค้กกัน
กินแต่คนเป่ากันกินกันแต่ว่าเออเอ็ม
กินเค้ก
จะตุยจะตุยจะยิกเอาน้ำเค้กดิเด็ก
อ่ะเพิ่นอยากเป่าอีกเฮ้ย
จะตุยบุกินอ่ะนะ
เสียผมน้องนะมันมันพึ่งนะ เมียหัวคือแดงนะ มีตำยังไงนะ ตำยังคือแดงแน่ บ่เริ่มมือแล้วบ่เริ่มใช่เด่น เด่นขึ้นมาเลย สิ่งเซลเนี่ยผีแตกไปเลย
Happy birthday to you.
ไม่ใช่สามคนเปล่า
เฮ้ย
คนเดียว
เฮ้ยเปล่า
จูเกิร์เบิร์ดไม่ใช่เปล่าคนเดียว
เก่งแท้จู
คือเสียงเทศเลย
บ้า
เทพมันหน่อย
ไอ้ที่เป้า
เฮ้ยอย่าคบแค่อย่าคบแค่
พร้อมกันพร้อมกันเฮ้ยเฮ้ยเอามันเนียนไหมอู้ เอาบิวระวังนะบิว
ไปควักคักมาไหน
อยากกินป้าป้าเก็บเด้อ
เก็บแล้วเก็บแล้วเอากินแล้วแหละอิ่มแล้ว
ไปชม
โอเค Happy birthday to you
เอาเอาไว้ในของน้องบิวนะนี่เด้
เก็บแล้วมันบ่กินแล้ว
ซะไปแค่ไม่สิ
เห็นน้องเห็นน้องเห็นน้อง
ไปถุงยางเลยเย็นน้ำน้ำจิ้มมาถุงน้ำจิ้มมาไอ้ เดี๋ยวหุ้มในหน้ากันนั่นลูก
เห็ดแบบนั้นลูกน้องกินน้องกินอยู่
น้ำจิ้มเอา
อย่าอย่า ห่วงกันเอาถุงน้ำจิ้มให้ป้าใช่ ถุงน้ำจิ้ม
อย่าหัวกันนั่นลูก
ตามน้อง
เห็ดได้มือเลยมือข้าวเลยทำไม ให้อย่าเป่าเค้กกันอยู่ซื่อๆค่ะ เออ
โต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 
ใส่บังน้องเลยใส่ เดี๋ยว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  ถ้าเบิ่งดูถ้าเบิ่งดูเอ็มชิโกรธลงดูบิวที่เราเลยแต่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 นะเอ้ยเอ้ย ถ้าเบิ่งดูเห็นบ่แลนกินนี่นะ
จังเขาได้แค่ลองเองเลย
เฮ้ย บ่แลนเนี้ยลูกเมื่อยนะฮ้อนนะ เฮ้ย น้องเอ็มบ่บ่หันคือน้องเอ็มดอก เฮ้ย <laughs> บ่ไรคือน้องเอ็ม <laughs> อันนี้โอ้โอ้ <laughs> เอ็ม มึงนี่เอ้ยวีเพยังอ่ะ โอ้โอ้โอ้มันนี่โอ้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  อุ้ยอุ้ย ใช่เอาไม่ลง โอ้ยโอ้ยชนกันนะ อะไรกันอะไรกัน มึงไม่แทงเด้อ โอ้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  มวนมวน เอาไว้แม่ไม่ใช่ลงประตูชาร์จนะใช่ชูกับแม่
ถ้ากว่า เอารถล่างเก็บขมิ้นแน่จังงั้น
ช่วย จูจู
เอาของเลย
เดี๋ยวแล่นเด้อเฮ้ยเมื่อยนะ เอาปั่นปั่นข้างในดูวิว
เขาล่ม เขาล่มที่ศอกคือคือเขา เขาล่มที่ศอกคือคือเขาเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ อืมเอาชูจับมาเลย
เจ็บหัวเข่าเลย
จะนั่งรถใส่ ปลาใจจะนั่งรถ
จะหนัก
ใช่นะ
บิวอ่ะใบนี้
เออ เด้อ แก้คืนกันว่าตะกี้เอ้ยจูต้องพิงหนึ่งเอ้ยจู มาแม่มันเสร็จจะนี่ลูก
อย่าต้องไหลเห็นน้องน้อง
มานอนนะเห็นด้วยเห็นด้วยนอนนอนนะ
รักกันลูกรักกัน โอ้ยป้าป้ามาหับไปจ้ะ
ยาลูก
อย่าหยอกกัน
บ่บ่บ่โอ้ยป้าป้ามาหับก่อน
อย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน
น้องไห้อ่ะ
เป็นไงล่ะ ต้องมีเชือก
เออ
เอายังนะเอานะโอ้ยซี่ก็ขนมบ่ อืมเดี๋ยวป้าจ้า
เมื่อไร เก็บไว้ฮะ เอาไปเค้กนี่
เช็คอีตาม
เกือบเลยค่ะเกือบกูสับไปนี่ บ๊ายบายเด้อเขาเพิ่งเกิดน้องเขาเด้อจังเออ จังผูกแขน
มาจะใช้เรา
เมื่อนไม่อ้วนไปเมื่อนั้นบ่ไปหมอเมื่อนั้นบ่
นี่ หมอเขามาตั้งไว้เช้านี่
ยายมันโจ้ยายกระเป๋ายายมันดื้อมันจะบ่
แต่เช้าคนเราบ่เห็นได้หักเห็นมาถูมาไปวัดเลย
เออแม่นจักที่เอาไปเมื่อนั้นเถอะเด้ ดิวบนดินได้ลูกละ บ๊ายบายบ๊ายบาย กินน้ำแน่ให้ให้น้องกินแน่ลูกให้น้องกินแน่ เดี๋ยวสวัสดีปรุงกันลูกเอาก้อนเอ้ยจูก้อนให้เอ้ยจูก้อนให้ กดเป็นบ่ เฮ้ย